สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อมานำเสนอนั่นก็คือ BYD ATTO 3 รุ่นปี 2025 รถ crossover ไฟฟ้าจากค่ายจีน ที่สร้างกระแสในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย เช่นกันกับความคุ้มค่าฟีเจอร์ที่ล้ำสมัย และดีไซน์ที่โดดเด่น ไม่แพ้ใคร เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ ATTO 3 ปี 2025 ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่เห็นรถคันนี้คือความทันสมัย และความพรีเมียมตัวถังภายนอกยังคงสไตล์ Sporty Futuristic เหมือนรุ่นก่อนแต่มีการปรับรายละเอียดบางจุดให้ดูเฉียบคมยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์บางเฉียบ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ยามขับขี่ ในเวลากลางวันกระจังหน้าแบบปิดสนิทสไตล์หน้าไฟเต็มรูปแบบถูกออกแบบ ให้รับกับเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว ด้านข้างเส้นสายดูโฉบเฉี่ยว พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ ลวดลายแบบใบพัด ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ และให้ภาพลักษณ์แบบรถยนต์แห่งอนาคตขอบกระจกโครเมียมและราวหลังคาสีเงินเพิ่มความพรีเมียม ให้กับรถได้อย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายของรถก็มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ light bar ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกกว้าง และล้ำยุคบอกเลยว่าแค่ดีไซน์ภายนอกก็กินขาด ในตลาดรถ crossover ไฟฟ้าระดับเดียวกันแล้วครับ ในด้านสมรรถนะ BYD ATTO 3 ปี 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในประมาณ 7.3 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็ว และตอบสนองงอได้ดีสำหรับรถในกลุ่มนี้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง และยังคงการควบคุมที่แม่นยำบนถนนนอกเมือง ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบ Blade Battery ลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ที่โดดเด่น เรื่องความปลอดภัย ทนทาน และระบายความร้อนได้ดีมาก ระยะทางวิ่งสูงสุด ต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 420 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และยังรองรับการชาร์จ เร็วแบบ DC Fast Charging จาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาทีสะดวกสบายสุดๆ สำหรับคนเมืองที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ต้องยอมรับเลยว่า BYD ใส่ใจรายละเอียด ภายในอย่างมากห้องโดยสารของ ATTO 3 มาในสไตล์กายภาพ ดิจิทัลที่เน้นความทันสมัย และการใช้งานจริงคอนโซลหน้าออกแบบ ให้ดูเหมือนกล้ามเนื้อคล้ายๆกับทีมของยิม หรือฟิตเนส ที่แสดงออกถึงพลังงานและความแข็งแกร่งวัสดุภายในใช้โทนสี two-tone ที่ให้ความรู้สึกสดใส แถมยังมีการตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้หลากหลายเพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืนได้อย่างหรูหรา จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอ Infotainment แบบหมุนได้ขนาด 12.8 นิ้ว ซึ่งสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ช่วยให้เหมาะกับการใช้งาน ในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะดูแผนที่หรือฟังเพลงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Direct ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม และยังมีช่องเสียบ USB-A และ USB-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกประเภท เบาะนั่งเป็นแบบหนังสังเคราะห์ให้ความนุ่มสบาย พร้อมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็นด้านหลังยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่จุได้ประมาณ 440 ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการเดินทางไกลหรือขนของสำหรับครอบครัว เทคโนโลยีใน ATTO 3 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่าง BYD Pilot ที่รวมเอาระบบต่างๆ ไว้เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ AEB ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมือง หรือการจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย ด้านความปลอดภัย BYD ATTO 3 ได้มาตรฐานระดับ 5 ดาว จากการทดสอบของ Euro NCAP ด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันรวม ถึงระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ BYD ATTO 3 ปี 2025 เปิดราคาจำหน่ายในไทย เริ่มต้นที่ประมาณ 1,199,000 บาทสำหรับรุ่น Standard Range และประมาณ 1,299,000 บาทสำหรับรุ่น Extended Range ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และความปลอดภัยแล้วถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง MG CS EV หรือ Audi Cat BYD ATTO 3 มีความได้เปรียบในเรื่องของการออกแบบภายในที่ดูพรีเมียมกว่าระยะทางวิ่งที่มากกว่า และระบบช่วยขับที่ครบถ้วนกว่า โดยเฉพาะคุณภาพการประกอบที่แน่นหนา และความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยี Blade Battery ที่พิสูจน์แล้ว ในระดับโลกสรุปแล้ว BYD ATTO 3 ปี 2025 คือรถ crossover ไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ใช้งานได้จริงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และราคาที่จับต้องได้เหมาะกับทั้งคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรก และคนที่ต้องการอัปเกรดจากรถน้ำมันสู่โลกของ EV อย่างเต็มรูปแบบ หากคุณกำลังพิจารณาซื้อรถยนต์ไฟฟ้า BYD ATTO 3 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยและถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ